สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม PES 2013 นะครับ ขั้นแรกนะครับก็เข้าไปที่ Google Chrome เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ช่องเว็บ www. kajerng นะครับ kajerng.com โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อเว็บตั้งไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็พอเข้าเว็บมาแล้ว จะสังเกตเห็นตัวแถบดำๆเนี่ยครับ จะเป็นหมวดหมู่เกม เป็นแบบสำรวจ เป็นวิธีโหลดแบบนี้ ก็ดูอันนี้นะครับ โหลดเกม PC อยู่อันที่ 2 จากด้านหลังนะครับ โอเคเมื่อเลื่อนลงมาแล้วก็ด้านฝั่งนี้จะเป็นแคตตาล็อกเกม เป็นเกมมาใหม่นะครับ แล้วก็ด้านขวานี้จะมีเป็นเกมที่ popular คือเกมยอดนิยม แล้วก็ใต้นั้นก็จะเป็นเนี่ยช่อง search ช่องค้นหานะครับ ก็ให้เราใส่ชื่อเกม PES ลงไป แต่ว่าต้องใส่เป็นชื่อเต็มนะครับ ชื่อเต็มก็ต้องเอานี่ครับตัวนี้เลย Pro Evolution Soccer 2013 นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเอาไว้นะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าไปเลย โอเคครับ มาแล้วเนี่ย2013 แล้วก็จะมีตัวเขียนว่าดาวน์โหลด แล้วก็เป็นลิงก์มาให้นะครับ ให้เราก็ก๊อปไปเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ http โอเค แล้วก็ลากไปใส่ในแท็บใหม่นะครับ แล้วก็แท็บนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับผม แล้วก็รอสังเกตมุมบนขวานะครับ 2 วิ 1 วินาที แล้วก็ skip ad ไปเลยครับ คลิก skip ad ไปเลย แล้วก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บ Putlocker นะครับผม นี่คือขนาดไฟล์ที่เราจะโหลด 4.48 กิกะไบต์ ให้เราเลือกที่ continue as free user นะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็นี่เขียนว่า the file request a password ต้องการ password ในการโหลดไฟล์นี้ password ก็ใช้เป็นชื่อเว็บนะครับ เพียงแต่ไม่ต้องใส่เว็บนี่ครับ kajerng โอเคครับ แล้วก็ here you go กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าได้เลยโอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้ว เมื่อกดใส่ password ไปแล้วนะครับ ก็จะสู่หน้าต่างนี้นะ หน้าต่างนี้ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิก to download คลิกที่รูปนี้เลย สักครู่นะโอเค คลิกที่รูปตัวนี้เลยนะครับ คลิกแล้วก็จะขึ้นมาให้นี่ไง 448 ก็แนะนำให้เปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นชื่อไฟล์ kajerng เปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์ที่เราต้องการก็ PES 2013ครับแล้วกดดาวน์โหลดได้เลย ครับ แล้วก็รอเวลาเสร็จ ผมก็คลิปหน้าจะมาสอนติดตั้งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ